มีคน ได้รับบาดเจ็บตั้ง สามสิบแปด คนนะ
ค่ะ
โดยเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมฮะมีรถบัสรับส่งนักท่องเที่ยวเสียหลักพลิกตะแคงนะครับอยู่ที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตเนี่ยคุณผู้ชมฮะ มีภาพกล้องหน้ารถเนี่ยจับภาพนะครับเนี่ยจังหวะนี้ฮะ เขาบอกว่าเนี่ยน่าจะเกิดจากเบรกรถเนี่ยขัดข้องนะครับ นี่ไหลลงมา
อืม
แล้วก็ไปกระแทกด้านข้าง โดยเหตุเกิดช่วงประมาณ ห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง มีนาคมขณะที่รถบัสรับส่งนักท่องเที่ยวเสียหลักพลิกตะแคงบริเวณโค้งควนยักษ์ถนนกำมะลาป่าตองหน้าโรงแรมนาคาเล่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตซึ่งภาพจากกล้องหน้ารถที่ขับผ่านมา สามารถจับภาพเหตุการณ์ในจังหวะที่รถบัสวิ่งมาค่อนข้างจะเร็วและที่เกิดเหตุนะครับเขาบอกว่าเป็นเนินซึ่งเป็นทางโค้ง รถบัสได้เสียหลักพลิกตะแคงอย่างที่เห็น หลังเกิดเหตุชาวบ้านและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ได้พยายามใช้ก้อนหินทุบกระจกเพื่อนำนักท่องเที่ยวที่ติดอยู่ในรถนั้นออกมาจากการตรวจสอบนะครับเขาบอกว่าเป็นรถของบริษัทเอเน็ก ภายในมีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเป็นทั้งชายหญิงทั้งหมด สามสิบแปด คนไกด์นำเที่ยวอีกหนึ่งคนผู้ดูแลรถหนึ่งคนขับหนึ่ง รวม สี่สิบเอ็ด ชีวิตนะติดอยู่ในรถแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือออกมานะครับ ทางเจ้าหน้าที่กู้ชีพพาคนเจ็บส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลป่าตอง มีอยู่สามคนที่แพทย์บอกว่าให้รอดูอาการส่วนที่เหลืออนุญาตให้กลับที่พักได้ รถบัสโดยสารคันนี้รับนักท่องเที่ยวจากสนามบินภูเก็ต และมุ่งหน้าไปป่าตองเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุคาดว่าเบรกขัดข้องทำให้คนขับตัดสินใจหักหลบเข้าข้างทางจนรถเสียหลัก หลังจากนั้นทางตำรวจนำตัวคนขับไปสอบสวนและวัดปริมาณแอลกอฮอล์และสารเสพติดสารเสพติดตามขั้นตอน ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้รายงานบอกว่าเส้นทางดังกล่าวนะฮะถนนสายกำมะลาป่าตองเป็นเส้นทางขึ้นเขาลงเขามีความลาดชันมีทางโค้งเยอะค่อนข้างจะอันตรายนะครับใครที่ไม่ชินทางเนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่ง อันนี้เป็นจังหวะตอนรถบัสเนี่ยขึ้น
ค่ะ
อืม
นะขึ้นเขานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มาประสบเหตุนะครับ
ค่ะ มีมุมเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่ามอเตอร์ไซค์โชคดีมากขอดูอีกทีนึงมุมที่เป็นท้ายรถบัสนะคะ
ครับ
มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวพี่จงสังเกตเห็นคุณผู้ชมคุณสอม
ค่ะ
ด้านหน้ามอเตอร์ไซค์อยู่ด้านซ้ายของรถบัสแล้ว
อุ๊ย
ครับ
รถบัสหลุดโค้งด้วยการอ้อมขวารถมอเตอร์ไซค์
อืม
แล้วก็ไปคว่ำอยู่ข้างหน้า
อืม
ครับ
คือถ้าเกิดว่าไม่ได้อ้อมขวาไปนี่ก็คือก็กวาดเอามอเตอร์ไซค์สองคนนี้ไปด้วย
นี่ฮะ
อยู่ต่อ
อ่า
โอ้โหเหตุการณ์นี้ใหญ่จริงๆ
หน้าเลย